สวัสดีครับทุกคน อันยองครับ ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่อง Hug Gus อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะรบกวนกด Subscribe ให้กัสด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกดไลค์คลิปนี้ให้กัสด้วยนะครับทุกคนเนาะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงตัวแม่ของเอเชียบนเวที Miss Universe กัน แต่ว่าจะพูดถึงในยุค สองพัน แล้วกันนะ ต้องบอกว่านางงามของเอเชียเนี่ยในยุคหลังๆมาเนี่ย Miss Universe เนี่ยคือเรามีพื้นที่ในการยืนเนี่ยนี่คือเยอะมากจริงๆ แล้วหนึ่งในนั้นที่เป็นตัวแม่ของเอเชียก็คือประเทศไทยนั่นเอง แต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ทุกคน ย้อนไปก่อนหน้านี้ก็คือยุคทรัมป์จะบอกว่าพื้นที่ของเอเชียในการยืนนี่คือน้อยมากเลยนะ ถ้าใครจำได้ เอาคือจริงๆอ่ะเหมือนทรัมป์อ่ะนางไม่ชอบเอเชียหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะนางจะบ้าลาตินทุกคน มีอยู่ สิบห้า ที่เนี่ยลาตินก็ปาไปแล้วประมาณ เก้า ที่อ่ะเอเชียอย่างมากสุดนะบางปีอ่ะมียืนอยู่แค่ สองสาม ที่เท่านั้นนะฮะหรือว่าบางปีเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นที่ยืนเลย ถ้าใครจำได้นะในปี สองพันเก้า เนี่ยปี สองพันเก้า เป็นปีที่ปัดเอเชียตุ๊บหมดเลย ตุ๊บหมดเลยจริงๆ ปีนั้นถ้าใครจำได้แม่มุกก็คือแม่ไข่มุกก็คือเหวี่ยงเหวี่ยงสุดฤทธิ์นะฮะเนาะมีการเม้ามอยกันว่าปีนั้นเอเชียก็คือไม่พอใจอย่างมากเลยเพราะว่าปัดเอเชียหมดทุกที่ทำนี่คือโหดมากนะ แต่ว่ายุคของป้าพอลล่าใน สอง ปีมาเนี่ยมันก็จะแบบดีขึ้นหน่อยเพราะว่าก็มีโควต้าทวีปนะทั้ง เอเชียทั้งเอเชียแอฟริกา ยุโรปลาตินอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเป็นอะไรที่แบบเออกระจายกระจายโควต้ากันเข้ารอบก็จะดีขึ้นมาหน่อย ดีกว่ายุคทรัมป์นะฮะตัวแม่ที่เราเอามาให้ดูในคลิปนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เรารู้จักแล้วก็คนที่เราชอบนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ตรงใจใครบ้างก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครชอบใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปกันได้นะฮะเนาะสำหรับตัวแม่คนแรกอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงประเทศกันก่อนนะทุกคนสำหรับประเทศตัวแม่เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามประเทศสามประเทศหลักๆก็คือถ้าในยุคทรัมป์ก็จะเป็นญี่ปุ่นนะฮะ Japan แล้วก็ฟิลิปปินส์ นะพอมาในยุคของ ไอ เอ็ม จี เนี่ยก็จะเป็นไทยแลนด์ที่เป็นตัวแม่ของเอเชียนะฮะแล้วก็จะมีพวกเอ่อเวียดนามอินโดนีเซียผมมาบ้างแต่ว่าสองประเทศเนี้ยก็เพิ่งเป็นประเทศที่แบบ ถามว่าเข้ารอบจริงไหมก็เข้ารอบแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้ารอบลึกเท่ากับประเทศที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เนาะซึ่งเราจะบอกว่าสองประเทศเนี้ยก็น่าจับตามองในปีถัดๆไปนะเพราะว่าถ้าเขาเข้ารอบประจำอย่างเงี้ยเขาก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบลึกแล้วก็ อาจจะมีสิทธิ์มงก่อนหน้าเราก็เป็นได้ถูกปะอ่ะเรามาพูดถึงในยุคทรัมป์ยุคทรัมป์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Japan เนี่ยเป็นประเทศที่ สายแข็งมากจริงๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่ง เขาเป็นสปอนเซอร์ของมิกิโมโตะไม่รู้ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนเราหรือเปล่านะคือการเป็นสปอนเซอร์เนี่ยมันมีส่วนอย่างมากในการที่จะจับนางงามเข้ารอบเอาจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสปอนเซอร์เลยทำให้กองประกวดเนี่ยจับตามองดูประเทศนางงามประเทศนั้น นะฮะ บวกกับศักยภาพของนางงามเองนะ ไม่ใช่ว่าเป็นสปอนเซอร์แล้วศักยภาพนางงามไม่ได้ก็จับยัดเข้ารอบนะ คือศักยภาพของนางงามก็ต้องได้ในส่วนหนึ่งด้วย ถูกปะยกตัวอย่างปี สองพันสาม เนี่ยทุกคน สองพันสาม คือเราชอบนางมาก ญี่ปุ่นคนนี้คือแบบโฉบเฉี่ยวมั่นใจมากนะฮะ นั่นก็คือมิยาโกะ มิยาสกิ นางเป็นตำนานจริงๆ ใครจำได้ชุดรอบชุดราตรีของนาง นางใส่ชุดราตรีแบรนด์ของเอ่อซีลีนมามั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ แบรนด์นี้คือแบบว่ามาในชุดของนางเงือกอะทุกคน เหมือนชุดนางเงือกจริงๆ แล้วถ้าใครไม่มั่นจริงคือใส่ไม่ได้นะ แล้วก็สำหรับมิยาโกะนี่คือแบบเป็นนางงามที่แบบ Asian look มาก เป็นญี่ปุ่น แล้วไม่ได้เป็นญี่ปุ่นที่แบบคิคุอาโนเนะนะ เป็นญี่ปุ่นที่ที่ลุคดูดูโฉบเฉี่ยวสมกับความเป็น universe เป็นลุคที่แบบตอบโจทย์ Miss Universe อะต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ลองดูคลิปของนางช่วงประกวดนะทุกคนจะบอกว่าจึ้งมากจริงๆอะ ชอบความขาสั้นหนึ่ง ดูดิ นางเป็นคนตัวเล็กนะ ไม่ได้สูงมากนะ แต่แบบชอบหน้านางอะ บล็อกตาฟ้ายิ่งเข้ากับชุดมาก อ่า ชุดราตรี ชุดราตรีกันนี้แบบตำนานมากทุกคน ดูดิ ไม่มั่นจริงใส่ไม่ได้นะชุดเนี้ย แล้วนางเดินแบบนิ่งๆนะ คือนางมีความนิ่งมากอะ โอ้โห ตำนานจริงๆ โอ้ my god เออ อ่า แม่ก็คือแม่ เป็นเจแปนที่หาลุคแบบนี้ได้ยากอะ อือหือ ความมั่นใจหนึ่ง ความเฉี่ยวหนึ่ง มาแล้วชุดว่ายน้ำ โอ้โห ชุดว่ายน้ำสมัยก่อนคือแบบเอวสูงมากอะ คือแบบดึงขึ้นมาล้างสูงมากนะ อืม ดูสเต็ปนางก็คือแบบมาแบบมาดนิ่งเนาะ อ่ะ ชอบอ่ะ แล้วเป็นคนเดียวที่เปลี่ยนชุดราตรีจากชุดนางเงือกเป็นชุดดำนะ ไม่กลืนเลยอะ พอไปยืนห้าคนคือไม่กลืนจริงๆ แต่เสียดายอะ นางได้แค่แบบที่ห้า นางน่าจะจับมือสองคนสุดท้ายนะ คือเชียร์มาก ถ้านางจับมือสองคนสุดท้ายกับเอ่อโดมินิกันปีนั้นน่ะ จะเป็นอะไรที่ปังมาก จริงๆ ชอบมากจริงๆ อ่ะ อีกคนนึงที่เราชอบก็คือ เอ่อ คูลาล่า รองอันดับหนึ่งซูเลกาในปี สองพันหก เนาะ ถ้าใครจำได้ในปีนั้น ก็จะบอกว่าคูลาล่าเป็นคนที่หลายคนอยากให้มง นะฮะแต่ในปีนั้นน่ะก็คงจะสู้ซูเลกาไม่ได้จริงๆซูเลกาก็คือต่ำกว่ารองหนึ่งไม่กลับบ้านนางเคยบอกว่าต่ำกว่ารองหนึ่งไม่กลับบ้านนะซูเลกาอะไรเงี้ยนะก็ต้องยอมซูเลกาแหละในคืนนั้นคือซูเลกาเอาโซ่เสน่หามาฆ่าซะขนาดนั้นนะ คูลาร่าก็ต้องยอมนะฮะบางคนถึงกับขั้นบอกว่าคูลาร่ามาผิดปีแทนที่จะมาปีสองพันเจ็ดเอาจริงๆในส่วนของเราอ่ะเราคิดว่าถ้ามาปีสองพันเจ็ดคูลาร่าก็อาจจะไม่มงหรือว่าอาจจะไม่ไปถึงรองหนึ่งก็ได้เพราะส่วนตัวเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับดวงอยู่กับวาระด้วยแหละจริงๆนะเราว่าคูลาร่าไปถึงรองหนึ่งก็สมกับตำแหน่งที่นางได้แล้ว ตัวแม่อีกคนนะฮะของ Japan นะนั่นก็คือริโย โมริ Miss Universe คนที่สองจากประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกว่าริโย โมริเนี่ยได้รับการขนานนามจากแฟนนางงามว่าเป็น Miss Universe คนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ <coughs> พูดถึงความไม่สวยสำลักน้ำลาย นางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถ้าในยุคหลังมานางได้เชิญมาเป็นกรรมการใครๆจะเห็นความสวยของนางนะคือนางดูสวยขึ้นเหมือนนางยิ่งอายุมากขึ้นความสวยของนางยิ่งพัฒนามากยิ่งขึ้น นะฮะแต่ว่าถึงนางไม่สวยเราว่านางมีเสน่ห์นะริโย โมริเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วถ้าใครได้ไปดูในการเดินของนางอะในรอบชุดว่ายน้ำอะคือแบบโอ้โหแม่เดินสับขายิ่งสับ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  สับยิ่งกว่าแล้วการเดิน step ของนางการโยกย้ายการ move body อะมันเป็นเอกลักษณ์นะฮะ แล้วในรอบชุดราตรีทุกคนชุดราตรีเป็นคนที่ขนชุดราตรีแบรนด์มาต้องบอกว่า Japan เนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ชอบให้นางงามเนี่ยใส่ชุดราตรีแบรนด์แบรนด์เนมนะอย่างริโยเนี่ยในรอบ final นางก็ใส่ชุดของกุชชี่เป็นชุดราตรีของกุชชี่สยายปีก butterfly walk ในตำนานปับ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 โอ้โหแม่เอาชุดราตรีแบรนด์เนมมาฆ่าชาวบ้านชาวช่องเขาคือแบบปังมากแล้วน้อยนักนะความที่จะแบบว่าใส่ชุดราตรีแบรนด์เนมแล้วรอดบนเวทีอะนะฮะเพราะว่าชุดราตรีส่วนใหญ่มันก็จะมีความเป็น signature ของแบรนด์นั้นๆอยู่ถูกปะ แต่ริโยนี่คือเอาอยู่แล้วคือกลายเป็นชุดราตรีหนึ่งที่เป็นตำนานจริงๆนะฮะแต่ก็ไม่วายแหละมีข่าวเมาส์แหละว่าการที่นางได้เป็น Miss Universe ในปีนั้นน่ะเป็นเพราะว่ามิกิโมโตะอ่ะเป็นสปอนเซอร์ปีสุดท้ายในการทำมงกุฎให้กับ Miss Universe แล้วเหมือนเป็นการเวียนมงกุฎกลับสู่ประเทศนะเหมือนแบบว่าเออไหนๆเธอก็เป็นปีสุดท้ายในการทำมงกุฎให้ฉันแล้วฉันก็เลยส่งท้ายมงกุฎกลับไปให้เธออะไรประมาณเนี้ยหลายคนก็เมาส์มาแต่จริงๆอ่ะศักยภาพของริโอมันก็ได้นะอ่ะเจอคลิปแล้วสามคนในรอบชุดราตรีไปดูคลิปกันซะหน่อย ชอบจริงๆในชุดนางเงือกเนี่ย แล้วดูสเต็ปการเดินของนางอ่ะ คือมันดูเป็นแบบมานิ่งๆมาดๆเนาะแต่ว่าแบบฆ่าตายได้แบบทุกนางเลยอ่ะ ดูสิ ดูการสะบัดหนึ่ง อ่าคูลาล่า คูลาล่านี่คือ attitude คือดีมากอ่ะมีความเป็น Asian look สูงมากอ่ะ อ่า สวยเนาะ เสียดายจริงๆแหละ อ่าริโยริโย อ่า ริโยเป็น คนเดียวที่สู้อีกสองคนไม่ได้คือความสวย แต่ว่าองค์รวมอ่ะ ได้มากอ่ะดูความเดินแล้วยายสยายปีก ปังมากอันนี้คือซีนในตำนาน แปดจุดเก้าสี่สาม นะฮะ ชอบอ่ะเห็นปะเจแปนเนี่ยจะเป็นสายสะพายหนึ่งที่ในยุคทรัมป์อ่ะคือเป็นสายสะพายที่แข็งมาก แล้วก็ทุกคนให้ความจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์หรือว่าเป็นเพราะนางงามเองแต่ว่าโดยรวมออกมาแล้วเนี่ยเราว่าสามคนที่ได้ตำแหน่งมาเนี่ยก็สมกับตำแหน่งที่เขาได้จริงๆมาต่อกันอีกประเทศหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสายแข็งจริงๆก็คือ เวเนซุเอลาแห่งเอเชีย <laughs> ไม่รู้ว่าใครคิดอย่างนี้หรือเปล่านะเนาะได้รับขนานนามว่าตัวเองเนี่ยเป็นเวเนซุเอลาแห่งเอเชียนั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์ก็ตั้งแต่ในยุคทรัมป์มามาจนถึงในยุค ไอ เอ็ม จี ฟิลิปปินส์ก็คง การเข้ารอบมาติดๆตั้งแต่ปีสองพันสิบมาจนถึงปีสองพันสิบเก้าไม่มีปีไหนที่ตกรอบแรกเลยคนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวแม่จริงๆของฟิลิปปินส์นะก็คือคนที่เปิดประตูให้กับประเทศฟิลิปปินส์ทำให้วงการนางงามของฟิลิปปินส์เนี่ยกลับมาแบบ คึกคักนะนั่นก็คือวีนัสลาช Miss Universe ฟิลิปปินส์ปีสองพันสิบ นางเป็นคนที่แบบฉีกกฎ ของนางงามฟิลิปปินส์ไปเลยด้วยลุคของนาง ลุคของนางคือแบบมาแบบผิวสีจ๋ามากแล้วนะไม่แน่ใจว่านางเป็นลูกครึ่งอินเดียหรือเปล่าใครรู้ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ คือหน้านางมันมีความแบบคมแล้วสีผิวเป็นนางงามฟิลิปปินส์ที่เป็นสีผิวอะเข้าใจป่ะมันเลยได้รับการจับตาจากทั่วทั่วโลกจะบอกว่าตอนรอบ final อะเราชอบนางเดินแบบเดินชุดราตรีมากนะชุดราตรีคือสวยมากแล้วผ้าพลิ้วมาก เดินไปนี่คือมันสะกดสายตาคนในหอได้เลยถึงมันจะมีข่าวมาว่าเอ๊ะในช่วงที่ฟิลิปปินส์เข้ารอบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทรัมป์เนี่ย ไปสร้างตึกทรัมป์ที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่าเลยมีความแบบให้ฟิลิปปินส์เข้ารอบ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วสังเกตนะฟิลิปปินส์ก็จะเข้ารอบแบบลึกๆหลายปีติดเลยเข้ารอบห้าคนห้าคนอย่างเงี้ยในยุคทรัมป์อ่ะ ซึ่งบางคนน่ะ บางคนศักยภาพไม่ควรถึงห้าคนก็ดันถึงเข้าห้าคน งงมากแม่ แต่สำหรับปีนาลาชอะนางสมควรเข้าห้านะ เราชอบ ต่อกับตัวแม่อีกคนของฟิลิปปินส์นั่นก็คือเปียอลอนโซวูชบะ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่านางเป็นคนหนึ่งที่มีความพยายามมากในการที่จะเป็นนางงาม นางมาประกวดบินีบินิ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ปีซ้อนมั้ง ได้ลองไป ได้ลองแล้วก็กลับมาประกวดอีก แล้วก็ตกรอบนะฮะ แล้วก็กลับมาอีกก็คือได้มง Miss Universe ฟิลิปปินส์ไปเลย ก็คือตอนเก็บตัวเนี่ย นางก็มาเรื่อยๆเรียงๆนะทุกคน ด้วยความที่ว่านางเป็นสายสะพายฟิลิปปินส์แหละ นางเลยได้นางเลยได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาเนาะ เพราะว่าสายสะพายฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย ก็แน่นอนเข้ารอบอยู่แล้วนะ เปียเนี่ยนางเป็นคนที่ไม่ได้สวยมากนะ แล้วก็รูปร่าง รูปร่างก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่า attitude คือดีมาก การตอบคำถาม แล้วก็ performance องค์รวมในวัน final ถ้าใครได้ดู คือดีมากจริงๆ การเดินออกมาแล้วแบบจิกตาหนึ่ง การแบบสะบัดหนึ่ง มันเลิศมาก เราชอบอะทั้งการตอบคำถามเอ่ย การเดิน คือทุกอย่างมันเป็นตัวแม่ ทุกคนจะดูว่าใครเป็นตัวแม่ไหมอะมันจะมีรังสีแผ่ซ่านออกมา อันนี้คือเราไม่ได้มโนนะ <laughs> จริงๆ อย่างเปียอย่างเงี้ย คือเดินออกมาคือรังสีความแบบ รังสีความเป็น universe มันแผ่ออกมา แผ่ซ่านออกมาเลยอะประกอบกับ inner ในการแบบเดินของนางอะโอ้โห นางเป็นคนที่น่าเกรงขามมาก เวลานางเดินอะไรเงี้ย inner คือได้มาก ชอบจริงๆ ส่วนอีกคนนึงก็คือแคท แคทริโอนาเกย์ Miss Universe ปี สองพันสิบแปด ผิดหวังจากเวที Miss World มานะ ต้องบอกว่าตอนที่ประกวดเวที Miss World อะ นางก๊อปลุคของเมแกนมากเกินไป ทั้งชุดราตรีทั้งผมคือก๊อปลุคเมแกนมาหมดแล้ว เป็นไปได้หรอที่จูจะเอาแบบนางงามลุคซ้ำมามงอีกอะไรเงี้ย ถูกปะ แล้วฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่งจะมงไปด้วยการที่แคทจะมงอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็ยาก จูมันไม่ให้แบบใครมงแบบติดๆหรอกจริงๆ นางก็เลยไปประกวดบินิมินิ่ง และตอนที่ประกวดบินิมินิ่งเนี่ย นางเป็นคนที่ฉีกลุคหวานๆจากเวที Miss World กลายเป็นสาวที่แบบเปรี้ยว กลายเป็นสาวที่แบบมีความแบบเซ็กซี่ ตอบโจทย์ความเป็น universe อะแล้วเราชอบแคทที่นางเป็นคนที่หน้าสวยมาก เป็นฟิลิปปินส์ที่ที่สวยประจักษ์อะความเป็นตัวแม่ของฟิลิปปินส์ถ้าไม่นึกถึงแคทไม่นึกถึงเปีย ก็ไม่รู้ว่าจะนึกถึงใคร จริงๆนะ การเดินชุดราตรี lava walk ก็ยังคงเป็นตำนาน การเดินชุดว่ายน้ำ slow mo turn ก็ยังคงเป็นตำนาน แคทก็คือแคทแต่ทุกคน วันแรกที่นางลงมาจากเครื่องนะ คือนางทำการบ้านมาดีมาก ทีมฟิลิปปินส์คือทำการบ้านมาดีมาก รู้ว่ามาประกวดที่ไทยเนี่ย คือนางตัดชุดรอเลย เป็นชุดผ้าไหมสบายสีเขียว แล้วก็มีเข็มขัดหน้า เข็มไม่รู้เขาเรียกเข็มขัดอะไรสีทองอะ่ะ เออ แล้วคาดเข็มขัดสีทองมา อือเอาใจเจ้าภาพสุดฤทธิ์ทุกวันการเก็บตัวแคททำดีมาก รู้ว่าต้องตอบสื่อยังไง รู้ว่าต้องหัวเราะเอิร์กอาร์กยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไม่แปลกใจที่นางจะเป็นคนที่ได้มงกุฎในปี สองพันสิบแปด ถึงแม้ในใจ ไม่อยากให้ฟิลิปปินส์ได้มงแล้วก็ตาม จริงๆนะเพราะฟิลิปปินส์ก็มงปีเป็นปี แต่ก็ต้องยอมนางต้องให้นางม้วนเดียวจบนะวันนั้นน่ะมาต่อกันที่ประเทศสุดท้ายนะฮะประเทศสุดท้ายก็คือประเทศไทยของเรา เราคิดว่าเราคือตัวแม่ของเอเชีย เราพูดได้กล้าพูดได้เต็มปากว่าเราคือตัวแม่ของเอเชีย สายสะพายไทยแลนด์คือแข็งแกร่งบนเวที Miss Universe แล้ว แล้วในยุค ไอ เอ็ม จี เนี่ยจะบอกว่าป้าพอลล่าเนี่ยเป็นคนที่นางมองเห็นศักยภาพของประเทศไทย ถึงแม้ใครจะสาปจะด่านางนะ เราก็ด่าเราเองก็ด่านางแหละบอกบอกตรงๆบางครั้งก็ด่าว่าหมั่นไส้ แต่ถ้าพูดจริงๆอีกมุมหนึ่งอะ เราก็เป็นลูกรักของป้าพอลล่าเหมือนกัน เอาจริงๆ อย่างต่ำๆอ่ะเราเข้ารอบมาห้าปีติดเนี่ย อย่างต่ำๆชุดราตรีเราต้องได้เดิน ถูกปะอ่ะสามคนเรายกมาเลยที่เป็นตัวแม่ของไทยจริงๆ คนแรกคือน้ำตาล น้ำตาลปีนั้นคือฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าภาพสู้เราไม่ได้เลย เยเมดอะสู้เราไม่ได้เลยนะ น้ำตาลเป็นคนที่แบบหน้าสวยมาก แล้วคือเป็นตัวเต็งตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองประกวด แล้วเจ้าภาพคือชอบมาก ทุกวันที่ออกมาคือสะพรึงคือจึ้ง ถ้าใครแบบดูนางงามในปีนั้นจะรู้ว่าบรรยากาศในการเชียร์นางงามสนุกมาก แต่ละวันที่ตื่นมาคือเราต้องได้เห็นแบบรูปของน้ำตาลแล้วอะพูดตรงๆนะน้ำตาลก็เป็นคนที่ตัวเล็ก แล้วก็ภาษาก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่ แต่ว่านางพร้อมสู้ สู้แบบประกบทุกคน แล้วเพื่อนของนางในกองประกวดอะเป็นตัวแม่ทั้งนั้นนะ อย่าง ยู เอส เอ เนี่ย ไม่เคยคิดว่าไทยจะสนิทกับ ยู เอส เอ ก็ไปสนิทกับ ยู เอส เอ โคลอมเบียอย่างเงี้ยทุกคน เวเนซุเอลา นะฮะ ก็ต้องมาเป็นเพื่อนกับไทย ตัวเต็งก็ต้องจับกลุ่มกัน ปีนั้นคือเชียร์มันมากแม่ นะฮะ แต่แอบเสียดายแหละ แอบเสียดายในตอนการตอบคำถามเนาะ นิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆ แต่ว่าตอนที่แบบเดินชุดราตรีเอ่ย เดินชุดว่ายน้ำเอ่ย กินขาดมาก นะฮะ ยืนหนึ่งในเอเชียจริงๆ ต่อด้วยปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือมาริยา มาริยาภูลเลิศลาภ หนึ่งเดียวในห้าคนที่มาจากทวีปเอเชีย จึ้งมาก จะบอกว่าไม่เป็นตัวแม่ก็คือไม่ได้แล้วนะในปีนั้นน่ะ มาริยาเป็นลุคที่ดูแพงมากทุกคน อาจจะแพงเกิน Universe หรือเปล่า ยายพอลล่าเลยแม่เข้าสามคนนะ จริงๆ อ่ะอีกคนนึงก็คือฟ้าใสหนึ่งเดียวในเอเชียที่ยืนห้าคนเหมือนกัน ฟ้าใสนี่ก็คือของจริงจริงๆนะ คือไม่ใช่แค่แฟนนางงามทั่วโลกหรือว่าแค่ทีมงานนะ ขนาดนางงามในกองประกวดเองอะยังแบบจับตามองฟ้าใสตั้งแต่วันแรกเข้ากอง แล้วคือมีความหมั่นไส้กันเกิดขึ้น ถ้าใครจำได้ในช่วงที่มีการเอ่อ present เครื่องสำอางของของฟิลิปปินส์น่ะ แล้วเรียกไทยแลนด์ออกไปอ่ะ ตอนนั้นเหมือนแบบ เพื่อนรอบข้างจะแบบมีความหมั่นไส้นิดนึง ก็ด้วยความเป็นตัวเต็งแหละเนาะ แต่ถ้าย้อนกลับไปได้นะ สิ่งที่ฟ้าใสผิดพลาดมากที่สุดก็คือการแต่งหน้า ส่วนชุดเราไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าพูดไปเยอะแล้ว การแต่งหน้านี่คือแบบไม่ได้เลยอะบล็อกตานี่คือไม่ได้เลยอะคือดำมาก สีปากทุกอย่างลุกออกมาคือวัน final คือมันดูน่ากลัวไปนิดหนึ่ง นะแต่ยังก็แล้วแต่เราก็คือตัวแม่ของเอเชียอยู่ดีในปีนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าใครคิดว่ามีตัวแม่คนไหนเนี่ยที่เป็น ตัวแม่ของเอเชียอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะพูดคุยกันได้นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ